เอานิ้วลงฉบับคนกวนตีน นี่พูดแล้วหมั่นไส้
ใจเย็นๆนะแม่
<sighs> โอเคดอลล่าก่อนจะไปดูก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดใจให้ด้วยนะคะ หนึ่งเอานิ้วลงถ้าคุณเคยเล่นมุกใครถาม อันนี้คือโคตรกวนตีนอะสมมติแบบเรากำลังเล่าเรื่องอยู่ใช่ปะแล้วเพื่อนมันก็จะมาถามว่าใครใครถาม สองเอานิ้วลงถ้าคุณชอบทำให้เพื่อนโมโห อันนี้ก็จะเป็น feel แบบกำลังเถียงกับเพื่อนใช่ปะคนกวนตีนมันก็จะพูดแบบทำไมทำไมอะแล้วทำไมแล้วทำไมแล้วทำไมอะไรอย่างเงี้ยคือทำไมคือเป็นอะไร สามเอานิ้วลงถ้าคุณเคยแกล้งสะกิดเพื่อนแล้วทำเป็นไม่รู้ อันนี้พูดตรงๆนะคือดูเสลอมากคุณตัวเองก็ไม่ได้ทำเนียนขนาดนั้นดูไม่ออกเลยมั้งว่าสะกิดอะ สี่เอานิ้วลงถ้าคุณชอบขัดเพื่อนขัดในที่นี้มันก็แบบเหมือน shot feel อะสมมติเรากำลังเล่าเรื่องอยู่ใช่ปะเราก็จะเริ่มแบบเออมึงจำได้ไหมตอนนั้นอะจำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ห้าเอานิ้วลงถ้าคุณชอบแซวเพื่อน สมมติแบบเจอคนที่เพื่อนแอบชอบใช่ปะเราก็จะแบบเอ้ยเอ้ยอะไรอะใครอะใครอะอะไรอย่างเงี้ย ไหนเป็น